แต่อาจจะไม่ได้สร้าง เพื่อเอาไปบรรจุไว้ในวัดนางพญา
อืม
พระเนี่ยสมัยก่อนเขาสร้างบรรจุไว้ทั่วอาณาจักรเขาล่ะครับ นี่ ฉะนั้นองค์เนี้ยถ้าคุณ ไปเจอเนื้อแบบนี้ที่เป็นพระนางพญาอกแขนฐาน นี่แล้วเวลาคุณส่องเข้าไปเนี่ยมีเนื้อเน่าๆมีผง เห็นไหมตามซอกแบบนี้ยิ่งเข้าใจง่าย อ่ะเอาถุงนี้ก่อนสี่หมื่น
อ่าถุงสี่หมื่นนะครับ
ถุงนี้สี่หมื่น นี่ ใครเอาถุงเนี้ยขอกำไรสิบเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นสี่
ถุงนี้เอาสี่หมื่นสี่พันนะครับ พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสี่หมื่นสี่พัน
อ่ะถุงนี้เอาสี่หมื่นสี่พัน
เอาสี่หมื่นสี่พันครับ
ไข่ปลาขึ้นมาไหลถือว่านะฮะ ขึ้นยางไข่ปลา
ขึ้นแล้ว
อ่ะไปดูดีครับว่าสี่หมื่นสี่พันเนี่ยอันนี้ก็คือเวลาเราซื้อเราก็จะมีการเขียน
ใช่
เรคคอร์ดไว้
ของดีของดี
อ่ะ
อือ
แบบนี้ เก่าไหม ถ้าถามว่าพี่เก่าใหม่เราจะดูยังไงไม่ยาก นี่วัดปราสาท
ไก่เตี้ย
นี่สมเด็จไก่เตี้ยคุณเห็นไหม
อืม
สมเด็จหลังปีสองพันห้าร้อย คุณหลับตานึกก็รู้ว่าร้อยปีระฆังร้อยปีเป็นยังไง
ใช่
คุณหลับตานึกคุณก็รู้ว่าบางขุนพรหมศูนย์เก้าเป็นยังไง
ใช่
แล้วคุณมาดูองค์นี้ว่าเก่ากว่าไหม
เก่าครับเก่ากว่าเก่าครับพี่วีระพี่สุริยันบอกเก่าครับ
เห็นไหมครับเมื่อเก่ากว่า
อ่ะ
เราก็ไปดูดิว่าสูตรเนื้อเนี่ยมันเป็นสูตรสมเด็จหรือเปล่า
เก่าครับเก่ามากครับอาจารย์ดูเก่าครับพี่บุญมีสยามวันนี้สมาชิกครับข้าง
ครับ
ยุคปูภูเก่าครับ
พอส่องแล้วอ้าวเห็นป่ะเก่า
ใช่
และอันนี้ก็คือความแกร่งของเนื้อ
เก่าครับพี่สุริยัน ถึงยุคองค์นี้
นี่ ฉะนั้นแบบนี้มาเวลาโยนจะมีน้ำหนักเพราะถ้าของเก๊เป็นปูนปลาสเตอร์มันจะเบา
ใช่
นี่อ่ะได้องค์นี้มาหนึ่งองค์อันนี้ไม่เกี่ยวกับถุงนี้ นี่พระบ้านอ่ะผมชอบชอบมากๆอันนี้เป็นตะกรุดทองคำ
วัดระฆังเลยนะองค์นี้ เก่าครับกุ ครับกุดีจังครับอาจารย์
ครับอันนี้เป็นตะกรุดทองคำ
อืมโอ้โห
นี่ เลี่ยมปิดไว้กับพยัญ แบบนี้คือของวิเศษนะในสมัยก่อนตะกรุดอ่ะถ้าเอาทองคำมาทำตะกรุดได้ทองคำนี่เป็นโลหะธาตุที่วิเศษจัดให้สำหรับหนุนนำชีวิตคนที่ได้ใช้อ่ะนะให้สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป อ่าพี่สมใจบอกดีใจที่ได้เจอพี่ทวี นี่อันนี้ปู่นาควัดระฆัง เห็นไหมครับ อันนี้เป็นการทำพิมพ์พระขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องราวว่ามีการแตกกุจากวัดระฆัง
ใช่
ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แตกกุยังไงเห็นไหมครับว่านี่คือเจดีย์
อืม
เห็นไหม
อืม
ฉะนั้นมีการแตกกุพระออกจากเจดีย์ออกมาออกมาจากยอดเจดีย์นี่
ใช่
ฉะนั้นเรื่องราวของพิมพ์พระเนี่ย คุณรู้ไหมครับเขาคือภาพวาดเพื่อบอกเรื่องราว ไม่ได้ต่างอะไรกับรูปปั้น ที่บอกเรื่องราวเห็นไหมฮะภาพวาดฝาผนังพระเวสสันดรชาดก ภาพวาดฝาผนังอะไรต่างๆเขาบอกเล่าเรื่องราว ฉะนั้นการทำพระสมเด็จของวัดระฆังเขาแกะเพื่อบอกเรื่องราว ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมั่งในวัดระฆัง สมเด็จโตท่านแกะพระพิมพ์ยืนอุ้มบาทเห็นป่ะก็มีพระใหญ่ยืนที่วัดกลางคลองคอย
อืม
เห็นป่ะสมเด็จโตท่านทำพระนอนก็พระนอนวัดสตือไง
อืม
สมเด็จโตท่านทำพระประธานก็พระประธานในวัดระฆังไง
ใช่
สมเด็จโตท่านทำพระประธานก็วัดเกศชัยโยไงฉะนั้นพิมพ์พระสมเด็จเขาแกะเพื่อบอกเล่าเรื่องราวในอดีต นี่ นะครับอันนี้พระสังฆจาย
อือหือ
นี่วัดสุทัศน์
โอ้โห
พระสังฆจายเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ โอ้โห เจอสององค์นี้เข้าไปนี่ผมประทับใจประทับจิตมากๆ
จัดเลยครับอยากได้เก้าห้าแปดห้าตีเท่าไหร่ครับเนื้อดำ
เพื่อนๆรู้ไหมเขานี่พระที่ไหน
สินบ่งบอกยุคองค์นี้พระที่ไหนครับ อยากดูสมเด็จครับเห็นบ่อยๆเพื่อเก็บภาพจำ
อ่า นี่เพื่อนๆดูเนื้อเนื้อผงแบบนี้อายุเป็นร้อยปี
ใช่ ปูสุกชินราช ใช่ปูสุก
นนท์คนรู้อันนี้วัดไซหมาใต้
นนท์ ชินราชปูสุกวัดไรหลวงปู่สุข พี่ทวีอยู่ปิดแน่นอนชินราชปูสุก
อันนี้วัดไซหมาใต้ครับ
วัดใส่มาใต้ครับนนท์โอ้โหสมเด็จยกถุงวัดใส่มาใต้
นะ อ้าวนี่
อือหือ
เพื่อนๆว่าพระองค์นี้อะไร
องค์นี้ที่ไหนครับ คล้ายๆวัดเฉลิม เก่ามากพระที่ไหน
นี่คือเนื้อคุกลัก
อืม ไม่รู้ครับบอกเลยเก่ามาก
เห็นไหมฮะเนื้อคุกลัก นี่
ปูเอี่ยมหรือเปล่า เก่ามากเก่ามาก
เห็นไหมครับคุกลักเป็นพิมพ์พระสมเด็จแล้วเอกลักษณ์ของพระสมเด็จแบบนี้แน่นอนครับ เห็นไหมฮะ วัดกลางบางแก้ว
อืมดูเข้มขลังมากครับ พระที่ไหนครับวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ปูบุญ
ฉะนั้นพระแบบนี้อย่างนี้หยิบมา
ปูบุญแน่ๆ
ผมชอบพระเก่าๆนะบางอย่างไม่รู้ที่เราก็เก็บไปศึกษาได้ แล้วก็ เอาง่ายๆว่า นี่เป็นอีกหนึ่งองค์ เก่าไหม
เก่า นางพญา
เก่าไหม
เก่าครับ เก่าไหมครับ
เก่ากว่าพ่อปาน
เนื้ออกขุดนี้สุดจริงๆเก่าเก่ามาก
เห็นไหมครับฉะนั้นพระแบบนี้ ไม่ตรงกับพิมพ์แพง
ใช่
ขายไม่ได้แพง
ปิดโลกเก่าสุดๆ
อ่าขายไม่ได้แพงหรอกครับแต่แบบนี้แขวนและพุทธคุณเท่ากับองค์แพงๆนะฮะนางพญาพิษโลก
ใช่
เฮ้ยพี่พิมพ์ไม่ถูกผมเอาว่าคนกำหนดพิมพ์เกิดทันไหม
ไม่ทัน
แต่นักโบราณคดีหรือกรมศิลปากรเขาเจออะไรที่เก่า ให้พิมพ์ไม่ต้องเหมือนใครเขาก็พยายามสืบค้นว่าอันนั้นน่ะเขาถือว่าเขาขุดเจออะไรอันนั้นก็คือของโบราณที่มีความสำคัญ
สวยจัด
เอาง่ายๆฐานเนี่ยคุณเห็นไหมฐานเนี่ยเป็นเข่าตรงเป็นฐานเขียงเห็นไหม
อืม
แขนพิมพ์มารวิชัยนี่แขนลงแล้วหักศอกเอกลักษณ์การแกะพิมพ์ก็ยังเป็นช่างพิษโลก แต่อาจจะไม่ได้สร้าง เพื่อเอาไปบรรจุไว้ในวัดนางพญา
อืม
พระเนี่ยสมัยก่อนเขาสร้างบรรจุไว้ทั่วอาณาจักรเขาล่ะครับ นี่ ฉะนั้นองค์เนี้ยถ้าคุณ ไปเจอเนื้อแบบนี้ที่เป็นพระนางพญา ที่พิมพ์ตรงกับพิมพ์แพง คุณขายแพงได้เลย
ใช่
ใครต่อถูกใครสวดอย่าไปขาย ไม่ขายเขาก็จะต้องมาตามขอซื้อคุณพระแท้เก็บไว้จะขายวันนี้หรืออีกปีหนึ่งขายนะก็ขายได้แน่นอน นี่ถ้าคุณดูแท้เป็นด้วยความเก่าแบบนี้ โอ้โหอ่ะมา
มาอีกครับสมเด็จ
อ่ะนี่
อืม ถูกต้องที่สุดพี่จีวิเศษขอบคุณสำหรับความรู้ครับพี่โอ๊ต
ครับ เห็นไหมเล่นพระง่ายๆ เราเล่นแบบไหนหาแบบนั้นมาขายเราถ้าขายเราไม่ได้คุณสามารถที่จะไปโพสต์ประจานได้
ใช่
เพราะคุณรู้ไหมครับว่าพระแบบนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ซื้อหรอกครับเซียนพระทุกคนน่ะซื้อ อ่าองค์นี้สองนาที
สองนาที เปิดแรกมาเวลาเดินครับ ไม่มีใครซื้อที่ถามหาบัตร <laughs> แค่จะรับปากก็สบายใจแล้วว่าแท้ คนออกบัตรผ่านต้องระบุราคารับซื้อจากเจ้าของ พี่อาริยะ
ครับพี่อริยะดูตรงนี้ดิต้องบอกว่าเนี่ย พระที่คุณจะเจอพระแบบนี้คุณต้องเป็นพระบ้าน
ใช่
ผมชอบการฝนนะ
อืม
ถ้าฝนแล้วเนื้อเนี่ยไม่เป็นขุยอะ ฝนแล้วเนื้อไม่เป็นขุย แสดงว่ามันเซ็ตตัวกันมาเป็นร้อยปี
ใช่โอ้โหเหนือ
เห็นป่ะแต่ถ้าเกิดว่า
นะ
ฝนแล้วข้างในขุยอะ มันคือพระใหม่
ใช่ มา
ขนาดปากน้ำข้างในยังเป็นผงเลยเห็นป่ะ
ใช่ครับ
นั่นขนาดปีเก้ากว่านะ
ปีเก้ากว่า
อ่าแต่ถ้าคุณฝนแบบนี้แล้วข้างในเป็นเนื้อเดียวกันไม่เป็นขุยนะแสดงว่าเขาเซ็ตตัวมาเป็นร้อยปี
เนี่ย โอ้โห
เห็นป่ะกระปุกออมสินโดเรมอนน่ะคุณทุบมาแตกเป็นผงป่ะฝุ่นลอยเข้าจมูกเลย
ใช่ ใช่
สมเด็จใหม่ๆคุณเราไปฝนที่ฝุ่นลอยเข้าจมูกเลยแต่ถ้าสมเด็จที่เซ็ตตัวกันมาเป็นร้อยปีเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเดียว
ใช่ มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท กดไปแล้ว
เวลาเดิน
มาที่สามหมื่นบาทที่พี่ป้อมนัมเบอร์ไนน์ครับเหนือเข้าที่แล้วพระเก้าร้อยปี
อ่าฉะนั้นอะไรที่ผมบอกคุณเนี่ยคุณสามารถที่จะ คิดตามเข้าใจตามได้ และนี่เอกลักษณ์ช่างแกะพระของสมเด็จโตเลยไหมครับ อกแขนฐาน นี่แล้วเวลาคุณส่องเข้าไปเนี่ยมีเนื้อเน่าๆมีผง เห็นไหมตามซอกแบบนี้ยิ่งเข้าใจง่าย
มาที่สามหมื่นสามพันบาทครับ
นี่
ความหล่อด้วย
อันนี้สภาพถูกใช้พระแบบนี้เลี่ยมปิดหลังเปิดหน้า
อ๋อ ดูอาจารย์พิสูจน์ได้พี่จ่องจ่องดอกไผ่บานส่งดาวหนึ่งร้อยดวงครับ
อ่าคำว่าพิสูจน์ได้คือง่ายๆอะไรที่คุณฟังแล้วคุณเข้าใจอ่ะนั่นคือความจริงสองบวกสองเท่ากับสี่อ่ะความจริง
ใช่
สองบวกสองเท่ากับหก สองบวกสองเท่ากับสามอ่ะ แล้วบังคับให้คุณเชื่อนั่นไม่ใช่ความจริง
อกกระบอกใช่ไหมครับ
พิมพ์นี้เข้าอกกระบอก
อืมพี่สุวิทย์ข่าวละน้องมาที่สามหมื่นห้าพันหกร้อยแล้วนะครับมาที่สามหมื่นแปดพันบาทครับ
โอ้โหนี้ต้องบอกไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะ
ใช่
เนี่ยรับประกันไม่หักไม่ซ่อม พาบ้านๆเลย
มาสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย
เห็นไหม
สมเด็จวัดกลางยังมีไหมพี่ทศพันธ์
วัดกลางก็แบบนี้ครับมี
มาที่สี่หมื่นบาทแล้วนะครับ สมเด็จวัดกลางบ้างพี่ต่อ อยู่ที่สี่หมื่นบาทนะครับ
โอ้เอาแล้วครับสิบวิสุดท้าย แบบนี้เขาเรียกว่าเข้าพิมพ์นะฮะ ยอดนิยมเส้นซุ้มใหญ่
มาสี่หมื่นสี่พันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โหแบบนี้ นี่เส้นซุ้มใหญ่ อันนี้คือพิมพ์เขาเรียกอะไรยุคแรกๆ
มาสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยที่พี่จัดผลครับ
โอ้ถ้าพี่ฉัตรพล เก็บวันนี้นี่นะราคานี้สบายครับ
มาห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ที่พี่จัดผลครับ
เอาละครับชอบพระแบบนี้ดูง่ายใช่ครับ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่จัดผลนะครับห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้
พี่ฉัตรพล
ยพี่พิพัฒน์มาให้ทันครับ
พี่ฉัตรพลเริ่มปิดกล้าปิดเพราะเข้าใจเรื่องพระสมเด็จแล้วใช่หรือไม่ครับ
เป็นเพจที่ผมชอบดูที่สุดเพราะคุณโอ๊ตอธิบายมองเห็นภาพตามเลยพี่สุวิทย์ข่าวละนอง
ครับ เห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
พี่ฉัตรพลกล้าปิดแล้วเพราะอะไร เพราะพี่ฉัตรพลเนี่ยมีพระสมเด็จแท้ๆไปดูจนเข้าใจพี่ฉัตรพลพระเยอะมากนะผมบอกให้ถ้าใครรู้จักพี่เขานะพี่เขาเคยขนพระมาให้ผมดู
พี่ชาติพลบอกใช่ครับอุ้ยยอมพี่ชาติพล นางพญาด้วยจ้า คนพอมีงบชาวเพจอาจารย์สบายใจเก็บได้เก็บ พี่ทวีไปไหนครับเนี่ยขอแบ่งนางพญาครับพี่พนม
แคปหน้าจอตรงนี้ไว้หน่อย
อ่า
ถ่ายรูปนะสวยๆ
อยากได้พ่อปานดวงตาลบ้าง
พอปานดวงตาลโอ้โหตอนนี้ผมก็เก็บแต่พอปานดวงตาลนะอ่ะอันนี้เก้าห้า เอาง่ายๆนะขอนไกลหน่อยลูกชอบไหนอยากได้อะไรกันนะนางพญา
ใช่ครับนางพญา
อันนี้ผมบอกว่าปูนาค เพราะมีในเนื้อขาว
ใช่
อ่ามีในเนื้อขาว
เก้าห้าใบลานหายาก
อ่าคุณดูใบลานนะ เห็นไหมเนื้อเดียวกับปีรันน่ะแต่ใหม่กว่า เห็นไหมครับ ว่าพระ เก้าห้าองค์เนี้ย เนื้อเดียวกับปีรันเลย แล้วก็มีที่ทำสูตรเนื้อเดียวกับเดียวคืออะไรวัดปราสาท
ใช่
วัดปราสาทก็จะใหม่กว่านี้
อืมใช่ครับ
อันนี้เก้าห้าเห็นไหมเนื้อเดียวกับพระพุทธบาทปิลันเลย
อืม มีสร้างเขื่อนเกศไซโยไหมครับ เก้าห้าใบลานหายากจริงแปดห้าครับองค์นี้
เก้าห้า
เก้าห้าครับพี่องค์นี้
ถ้าแปดห้าพิมพ์จะไม่ชัดแปดห้าสร้างแจกสงคราม
ใช่
รีบเอาพิมพ์ต่างๆมาถอดไม่ได้แกะ พิมพ์ใหม่อันนี้เก้าห้าแกะพิมพ์ใหม่ดูสิเก้าห้าคนถามเก้าห้าเนื้อดำมีไหมพระการสร้างดำกับขาวเนี่ยเป็นปกติเลยครับปู่ยิ้มเห็นไหมมีเนื้อเทามีเนื้อขาว
ใช่
อ่าพระวัดเสน่ห์มีเนื้อดำมีเนื้อขาวคู่กันเป็นเรื่องปกติ
เปิดราคาครับ
องค์นี้เนื้อดำโอ้โหใครที่เก็บใครที่ได้สองหน้าเมื่อกี้ไปองค์นี้นะเอาห้าพันห้า
องค์นี้เอาห้าพันห้าครับเนื้อดำเข้าใจง่ายไม่ต้องดูตำหนิ ปิดนางพญาสองหมื่นพี่พรเปาเล่
แล้วแบบนี้นะถ้าเก๊นะผมคืนเพิ่มอีกห้าพัน
เอาห้าพันนะครับองค์นี้
ใช่ปู่
ปิดห้าพันห้า
ปู่ทวดศูนย์หกเห็นป่ะใหม่กว่านี้อันนี้เก่ากว่าวันนี้เก้าห้าแล้วดูฮะเนื้อเก้าห้าก็เนื้อเดียวกับพุทธบาทปิลันถ้าพระพิมพ์ปิลันน่ะที่คุณเห็นเนื้อปิลันแล้วไม่เก่าเท่าเก้าห้านั่นก็เก๊เห็นไหมถ้าเข้าเก้าห้าก็จะแท้
พี่ป้อมนำมนายปิดนะครับ ห้าพันห้าร้อยบาท
โอ้ผมนึกว่าพี่มานะจะปิดนะ
เนื้อมวลสารแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
อ้าว
อ่าพี่ พรโปเรศปิด นางพญาสองหมื่นครับพี่
โอ้โห
แต่ขัดเห็นเนื้อชัดเจนนี่แหละเนื้อแท้ หีบสมบัติสมเด็จโตที่เป็นข่าวตอนนี้อาจารย์มีความเห็นอย่างไร
เอาง่ายๆครับถ้าคุณรู้ว่าเนื้อสมเด็จแต่ละช่วงปีเป็นยังไง
อืม
คุณก็หาคำตอบได้ไม่ต้องถามใครหรอกครับ ถามก็ดูไม่เป็น แต่ถ้าเราตั้งใจเอาพระผงอะแต่ละหลวงพ่อมานั่งเรียงกันเราดูเป็นแน่นอน
ใช่ มาแล้วครับนางพญาประมูลครับผมขอด้วย พี่พีรพันธ์ นางองค์นี้สวยครับพี่พรขอโทษสองหมื่นหนึ่งพัน
แบบนี้เข้าใจง่าย สองหมื่นหนึ่งพัน
โอ้โหพี่ประพันธ์ประมูลครับผมขอด้วย
โอ้อยากให้เพื่อนๆเห็นมาพร้อมกับผมจังเลยเนี่ยถ้าใครมีองค์นี้นะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ความเก่าและจดจำเนื้อนี้ไปซื้อ นะครับ นางพญากุเก่าได้เลยเห็นไหมเนื้อเป็นชั้นๆเห็นไหม
เนื้อแบบนี้จบจัดชัดเจนครับ
อ่ะนะใครได้ใครใครขอนะพี่พรปวเรศใช่ไหม
มาแล้วพี่พยา ใช่ครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับต้องเก็บครับเพื่อนๆ
อ่าเริ่มไม่ใช่ปิดต้องมีคำว่าเริ่ม
ใช่ครับพี่
อ่ะ
เนื้อเดียวกับบ้านกลาง
อ่าแบบนี้ไม่ต้องไปเสียเป็นล้าน แท้แน่นอน
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นห้าพัน บาท
อ่า ไม่ต้องอย่าไปซื้อแพง ผมแนะนำนะไม่ต้องไปซื้อแพง ถ้าซื้อไปขายแบบนี้ ผมบอกคุณเลยว่าซื้อแพงไปอ่ะ ไม่เอาขายลำบากแต่ถ้าซื้อไปใช้พุทธคุณแบบนี้แขวนสบายใจแล้วไม่ต้องไปเสียเป็นล้าน อ่า แล้วไม่ต้องไปเสียเป็นล้านครับ
ปิดไปตอนแรกสบายไปแล้วมาที่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับเปิดแรกพี่ทิศสวัสดีครับพี่พี่
ครับ
สุดยอดที่สุดความรู้ล้วนๆขอบคุณครับพี่ดำรง มา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย มา สองหมื่นหกพัน บาทครับ
ที่
ที่พี่ประพันธ์ครับ ใช่ครับอาจารย์หลักพันหลักหมื่นพอซื้อได้หลายองค์ด้วย
คือแบบนี้เราทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงพระแท้ได้ เราทำสาเราเราสามารถที่ทุกคนเล่นพระได้ครับ
มา สองหมื่นแปดพัน บาทที่พี่พีรพันธ์ครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
แบบนี้คือคุณได้แขวนใช้พุทธคุณของพระนางพญาพิษโลกแน่นอน
ชอบตรงเนื้อจัดแบบนี้เข้าถึงพระแท้อีกครั้งราคาจับต้องได้จริงๆ
ต้องให้ทุกคนสามารถเข้าถึงพระแท้ได้สิครับคนที่เล่นพระจึงจะมีจำนวนเพิ่มขึ้น
มาที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับราคาสุดท้าย มา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ที่พี่โอรานพุทธคุณครับ
แบบนี้คือ ไม่คือราคาเนี่ยถือว่าถูกกว่าเต่าปลดหนี้ปีสามหก
ใช่
ถือว่าถูกกว่าพระ ผงพระกลวยด้วย
มาที่ สามหมื่นสองร้อย ที่คุณอาทวีครับ
อ้าวใครถามหาพี่ทวีเอา
มาแล้วคุณอาทวีมาแล้วต่อด้วยกูสุก
เอาแล้วครับใครได้เป็นเจ้าของไปดูครับเพื่อนๆ
อีกแล้วนะครับ ปิดที่คุณอาทวีนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ
สามหมื่นสามพันบาท
ใช่ พี่ชัดโอนมา สามหมื่นสองพันห้าร้อย ไม่ทันนะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ไม่ทันครับ
สามหมื่นสามพันบาท
โอ้โห
พี่ทวีอ่ะ ต้องบอกว่า
พี่กัปตันสวัสดีครับพี่กัปตันก็มาไม่ทัน
สวัสดีครับ อ๋อนี่เข้ากันดึกนะฮะ
โอ้โห